สองจากต่างประเทศนะครับ มีทุกอย่างครับชุดเด็กก็มีตอนนี้ผมมาค่ำหน่อยนะประมาณ ทุ่มกว่าๆครับ มีป้ายข้างถนนครับ เส้นทาง อ่า maejoe พร้าวนะไอเชียงใหม่พร้าวนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อนะครับว่า จะมีสินค้าอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้มีสินค้าเยอะมากครับเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ
นี่ลูกของเราใช่ไหมอีฟ
กองเลยครับ กองเต็ม
ให้ผมได้ดูแลคุณกับลูกนะ
ตัวละห้าบาทครับตัวละห้าบาท
เป็นสามีที่ดีอ่ะคุณยังทำไม่ได้เลย แล้วการเป็นพ่อที่ดีอ่ะ
เซลล์ทั้งร้านนะครับ
คุณจะทำได้ยังไง
ครับตัวละห้าบาท
ฉันเลี้ยงของฉันเองได้ คุณกลับไปซะ
เต็มเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวละหนึ่งบาทนะครับตัวละหนึ่งบาท ครับมาดูเลยครับ นี่ครับตัวละหนึ่งบาท ของเต็มอีกเหมือนกันครับ นี่ครับ ตลาดน้ำนครพิงค์นะครับ โซนตลาดโรงเกลือนะครับ ตัวละหนึ่งบาทครับ วันนี้ผมมาค่ำหน่อยคนไม่ค่อยเยอะคนไม่ไม่ค่อยเยอะเลยครับ ก็จะมีจัดโซนบางบางตัวก็จะเป็นร้อยบาทมั่งนะครับ แต่สินค้ากองเต็มนะครับ มีเยอะเป็นกระสอบกระสอบนะครับ เยอะมาก ท่านใดได้ชมแล้วสนใจนะครับ ก็มาเที่ยวชมได้นะครับ มาหาซื้อ ไปช่วยผู้ประสบภัยกันได้นะ ตัวละหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ครับ จนถึงร้อยบาทนะครับ ครับผม ก็มาง่ายครับ ก็ตลาดจะอยู่ตรงข้างถนนนะครับ ทางสายเชียงใหม่พร้าวครับ ดูตลาดตอยิ่ง ตอรุ่งเจริญนะครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
ขอบคุณหัวใจให้
ครับ สวัสดีครับ แค่นี้ครับ